ลิงมา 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 โหนั่นไงเชลโลครับ เสร็จละล่วง หาไม่เจอ ดูดิแค่เฉียวๆนะ โอ้โห เฮ้ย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 แพ้ เฮ้ยมันมันมันดูแรงจนน่ากลัวว่ะ โอ้โห คือเจ็บปวดมากไอ้ตัวนี้เดินมาเดินมาไทฟอนมาดิ เสร็จปะโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ครับ มามามา เฮ้ยคุรีคุรี แหมอีกติ่งหนึ่งขอหน่อยก็ไม่ได้เสร็จดีจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Dagon Howler กัน <laughs> ฮ่าฮ่าเออ Howler เนี่ยมันก็คือปืนลำโพงขนาดเล็กนี่เองครับผมปืนลำโพงใหม่ระยะห้าร้อยเมตรซึ่งตัวธรรมดาครับผม Howler ตัวธรรมดานะ damage จะอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยสามสิบสาม ครับยิงที่ระยะห้าร้อยเมตร reload หนึ่งจุดสอง วินาทีเช่นเดียวกันกับเจ้าตัว Sport Howler แต่ว่า damage ตัวนี้มันจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ครับผมนอกนั้นเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่สีแล้วก็ความแรงนิดนึง โดยใช้กับเจ้า Frozen Dagon ครับผมอือหือคือตอนแรกอ่ะผมทำไปแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ใช้เพราะว่าคลิปนั้นอ่ะมันยังไม่มีโมดูลครับผมตอนนั้นโมดูลยังไม่ออกมาสำหรับโมดูลที่จะใช้กับเจ้า Frozen Dagon ในครั้งนี้ครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลย ไปครับเพื่อนๆไปดูดีกว่าว่าถ้าเกิด Dagon ใช้ปืนลำโพงหกอันเนี่ยมันจะเล่นโหดเล่นมันสักขนาดไหนครับผมเลือดจะไหลเป็นน้ำหรือเปล่าเลือดเราอะนะ <laughs> ไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ไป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 เราลองเข้าเสากลางไหมอะ ไม่รอดถ้าเกิดเพื่อนเราไม่เข้ามาช่วยอะไม่รอด ลองดูครับ เฮ้ยเฟเลีย โอ้ โห เฮ้ย แล้วหิวเลือดไม่ได้ด้วยนะโคตรแสบอะ จะอะไรเพื่อนใจเย็นๆดิเพื่อน โอเคครับเราเข้าไปช่วยเพื่อนเสากลางดีกว่า เออ เฮ้ยคุลีตาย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 แล้วโอ้ยหลบโอเคหลบก่อน รอรอให้หมด last stand ครับมา โดนดิโดนดิ วู้ รอดไปจ้า Demon รอดจ้า อ้าจ้าลิงมาลิงมาลิงมา โอ้โหนั่นไงเชลโลครับ เสร็จละล่วงหาไม่เจอ <laughs> งงงงงง เราพลิ้วไงเราพลิ้วไงยันแม่เราไปก่อนครับ หึไม่เปลี่ยนที่วะตกใจหมดหรือว่าอะไรกันมายันแม่แล้วเราโคตร speed อะเราไม่ใช่โปรนะเราไม่ใช่โปรนะครับเสร็จเลยครับ Rampage ครับผม หุยเร็วเร็วจนแบบควบคุมยากมากอะ อัดเข้าไปครับอ่า Angler Angler เฮ้ยมันมันมันจะบลายเพื่อนเรา เสร็จ เออหู เสร็จครับ โอ้ยตัวนี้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 คอนดอคอนดอคอนดอหรือเปล่าวะ เฮ้ยเสร็จเลยเสร็จเลยแรปเตอร์เจาะโล่ครับ นี่แน่ ติดลาสแตร์แล้วเหรอเสร็จดีครับ เฮ้ยเสากลางครับ อืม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  คอนดอร์ต้องโดนก่อนเลยครับผมประเด็นประเด็นเฮ้ยเมาเลอร์ว่ะ เฮ้ยยิงเข้ามั่งไหมเนี่ยไททันเรายิงเข้ามั่งไหมเนี่ย นะมันจะต้องมีความต้านทานอะไรอยู่สักอย่างหนึ่ง ต้องรอให้ skill นั้นหมดไปก่อน ดูจากตารางทางขวาแล้วมันก็ไม่มีอะไรว้ามันอึดด้วยธรรมชาติ <laughs> ว้าวว้าวนี่ไงชูไม้ชูมืออีกแล้วนี่ไงโอ้โหสถานะเพียบเลยว่ะเวลาชูมือทีนึงนะ เฮ้ย คอนดอร์ครับยิงท้องมันยิงท้องมัน นี่ไงเต็มเลยว่ะ เต็มเลยว่ะ เฮ้ยมันหายตัวโอ้ my god เอาซะหน่อยก่อนซะหน่อยก่อนแหมขอแยบแยบนิดนึง <laughs> หมดเฮ้ยลุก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 เสร็จครับ อุ้ยหมดแล้วสิ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย reload ว่ะแล้วเราซ่าอีกแล้วนะเนี่ยโอเค เรามาเก็บเสาเอายันแม่ก่อนครับ วู้คอนดออีกตัวหนึ่ง อะไรกันเนี่ย ยานแม่ลงมา เอออย่างซิ่งอย่างซิ่งครับโอ้โหจานล่อน <laughs> เสร็จครับผมหืม ดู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  speed พี่ เสร็จป่ะเสร็จป่ะ ว้าวว้าวไอ้คูลี เฮ้ยเขาเร่งเขาเร่ง speed แล้วแต่ก็ไม่รอดเปล่าวะอุ้ยอุ้ยไอเฟลครับ เราเราชาร์จก่อนเราชาร์จก่อน เราชาร์จหูดูดิของเราของเราเหรอ <laughs> เศษครับซิดครับให้งูเจาะโล่เลยครับ เศษ rampage กันอีกรอบนึง ว้าวโอเคเหลือเมาเลอร์ตัวเดียวปะ หูยตึงอะไอไอตัวเนี้ย โอเคเราจะลองดูดิ อ้าวหายตัวครับ ไม่น่ารอดนะเมาเลอร์จะเมาเลอร์นะแต่ว่าเราไปช่วยสมทบทีมได้นะ แต่บางทีเนี่ยพอพอเราเข้าไปเว้ยมันก็จะเลือกยิงเราเพราะเราคือหุ่นเล็กไง <laughs> ก็ต้องระวังตรงส่วนนี้ด้วย โอเคครับผมจบ หุยเด็กก็ลำโพงมันสถานหัวใจว่ะคือแค่เฉียวๆไปแบบบุ้มบุ้มบุ้มร่วงเลย ว้าวมาดูสกอร์สักหน่อยครับผมว่าเดกอนลำโพงตัวเดียวได้ไปเท่าไหร่ โอ้โห ยุยยุยยุยหกล้านเจ็ดครับผมสิบคิวสองเสาว้าว ปลาหมึกน้อยหกแขนของเราครับ let's go กัน อืมเราจะมาเสานี้ก่อนจะมีใครยิงเราหรือเปล่า โอเคครับผม แล้วคือลำโพงเอาจริงนะมันก็ถือว่า reload นานอะนึกถึงเฟนเทอร์ป่ะเฟนเทอร์มัน reload สองวินาทีใช่ไหมอันนี้มัน reload เซตละ หนึ่งจุดสอง วินาทีซึ่งมันก็ตึงนะ หนืดนะ แต่ว่ามันได้ระยะห้าร้อยเมตรนั่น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 ไง มาหาเราป่ะ เอ๊ะ ทำไมนายยิงเราไม่ค่อยเข้าเหรอ ช่วยเพื่อนก่อนครับ โอ้โห ไอ้นี่ครับเจาะโล่ไปเลยครับเดกอนด้วยกันนี่แหละว้าวเฮ้ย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 มาดิก็มาดิ แล้วไงเราเจาะโล่ไงไม่ไหนไหนไหนมั่นใจในโล่ไง เฮ้ย เฮ้ยยานแม่ลงไปครับ ปึ้งเข้าไป เหลืองเลยโอ้โหเร็วโคตร speed speed โอ้ยเอาไม่อยู่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อนเดี๋ยว แน่นนะครับเจาะโล่ไปดีครับ โอ้ยตัวดำเชียเกลียมเลยล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสะบัดเมาส์สะบัด เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งจุดสองวินาทีมันนานนะ โอเคครับผมเราเฮ้ย เอาเราอีกเอาเราอีก เรา reload ก่อน นี่ไงนี่ไงเศษจ้า วู้ โอเคโอเคคือเอาจริงๆมันโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเราจะยิงตัวไหนดีนะ <laughs> เลือกเลือกชูดชูดอุ้ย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  Angler ครับไหนจะเล่นเพื่อนเราจะเล่นเพื่อนเรา ตัวนู้นครับเฮ้ยเกินระยะว่ะ จัดไปเพื่อนสวบเดียวครับกรุบกรวบอ่ะ เฮ้ย Angler หลบว่ะเฮ้ยเฮ้ยยันแม่มายันแม่มา โอ้โห คือเจ็บปวดมากไอ้ตัวนี้เดินมาเดินมาไทฟอนมาดิ เสร็จปะ โอ้โห ตัวนี้ครับ มามามาเฮ้ยคุรีคุรี แหมอีกติ่งหนึ่งขอหน่อยก็ไม่ได้เสร็จดีจ้ายานแม่ลงไปครับผม ปึ้ง เฮ้ยตัวอะไรเอ่ย Angler ครับ หายตัวอ่ะปล่อยไปก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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 เฮ้ย อันนี้ <laughs> อันนี้เขาจะว่าเราโปรหรือเปล่าไม่โปรนะครับว้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยไททันมาต้องสยองแล้วล่ะ เสร็จครับ เฮ้ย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 มาดิครับก็มาดิครับ เฮ้ยมันเยอะจังเสร็จเลยเสร็จเลย ไม่ทันเลย เจอใครก่อนหู เจอแพะน้ำแข็งว่ะ อ่าแต่โอ้โหยัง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 ไปครับเฮ้ยมาสาม เดี๋ยวโดนเองจะโดนดู <laughs> เฮ้ยนี่แค่เฉียวๆนะ นี่ไงนี่ไงตกใจปะล่ะตกใจปะล่ะกล้าโดดมาปะล่ะ นี่ไงโดดกลับว่ะมันโดดกลับว่ะ <laughs> โอเคแหมไปนู่นเลยเจ็ดร้อยเมตรเลย โอเคครับผมเราเข้าระยะอาวุธเราก่อน โอ้โหดูดิดูดิ raptor งืบอะ แต่อย่ามีนั่นวับว้ามาแล้วกัน เฮ้ยดักว่ะดักว่ะ นั่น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 ไอตัวนี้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  เฮ้ยหลบหมดเลยมันหลบหมดเลยว่ะ เฮ้ยไม่มีใครมาเลยเหรอ โอ้คอนดอร์ เศษแน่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 ลิงครับ เฮ้ยโอโรจินี่ว่าไม่ใช่ลิงครับ เศษปะล่วงดีล่วงดีเฮ้ยเฮ้ยมา อุ้ยยออุ้ยยอเฮ้ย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 ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตัวแสบไอ้ตัวแสบอย่าโลอย่าแหลก <laughs> ปัญหาคืออย่าแหลก อย่าแม่เราไปก่อนครับ เพิ่ม speed เฮ้ยจะมีใครจะมีใครว่าเราโปรป่ะ โอ้ ว้าวสักหน่อยนะมันยั่วอยู่เฮ้ยนี่เดียว เฮ้ย raptor ครับ เซฟ เฮ้ยสกายโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับเรา reload ก่อน โอ้เราหนักมากอ่ะเข้าเนื้อเราหนักมากอ่ะทั้ง raptor ทั้งอันนี้เซราฟครับ อุ้ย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 โอเคเราฮิวเลือดเราก่อน มาจ้า มาจ้า assist ไปครับ เฮ้ยลิงเหรออุ้ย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 คูลีคูลีคูลี วาบวาบอุ้ยมาแล้วไอตัวแสบมาแล้วนี่ไงไฟฟ้าช็อตนี่แหละไอตัวแสบเลย ยิงไม่โดนว่ะยิงไม่โดนว่ะเฮ้ย เรื่องจริงไอ้ถ้าเกิดเจาะโล่ได้นะ เออมันก็จะเข้าดี ดูดิแค่เฉียวๆนะ โอ้โห เฮ้ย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 แพ้ เฮ้ยมันมันมันดูแรงจนน่ากลัวว่ะ เนอะเราลองซ่าเลยไหมเราเราบู๊เลยไหม ไปครับลองดู เฮ้ย slow อย่า slow เฮ้ยอย่าบอกนะว่าขาเจ็บลอยอยู่ขาเจ็บ ทำ <laughs> ไมขาเจ็บวะเฮ้ยฮอกโอ้โห นี่ไงครับนี่ไงครับ เสร็จการเราซ่าเกินไปเจอฉมวกด้วยแหละ ยังไงพี่ต้องได้ในเสาแรกเนี่ยเพื่อที่จะชาร์จยันแม่ได้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ โอเคครับผมไปกัน เราจะแหวกซ้ายแหวกขวาสิ เสากลางเราจะมีเพื่อนเข้าไหมอะ แต่ว่าบางทีเราเร่งจังหวะเกินไปเว้ยมันก็ไม่ได้นะเราต้องรอเพื่อนเราด้วยบางทีแบบลูกลี้ลุกลน <laughs> อาช้านี่ไงมาแล้วเซราฟมาแล้วไอ้นี่นี่ตัวเปิดตัวเปิดฝั่งโน้นตัวเปิดฝั่งโน้นเอาไปก่อนเลยตัวเปิดตัวเปิด โอ้ไงไงไงอะสกายรอตัวเปิดอะ เฮ้ยเสียเป็นหนึ่งครับไอ้ raptor ว่ะ นานนานนานเราแอบก่อนเราแอบก่อน โอ้โหเรารอห้าวินาทีรอให้แป๊บหนึ่งรอเฮ้ยทะลุ โอเคครับ ไม่ถึงห้าหรอกมาจัดการก่อนเลย เสร็จล่วงไปครับล่วงไปครับไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เฮ้ยมันหลบมันหลบไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบครับ โอ้โหเลือดเรา ลงหวบเลย ที่เสาแดงเพื่อนเราเอาป่ะ เนี่ยมีน้ำแข็งลอยๆมาด้วยว่ะน่ากลัวมากตรงเนี้ย จัดไปครับผม โอ้ยไม่ได้ <laughs> ลงก่อน อย่าอย่าตะกะตะกาม <laughs> ชัยชนะมันเดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บทีหลังได้ป่ะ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 เราป่วนก่อนแล้วกัน โอเคโอเค ไอ้นี่ไอ้นี่แหมมันเนียนยืนเราแอบยิงหนึ่งทีครับผมโบ๊ะไอ้นี่ไอ้นี่แบ็คเลียวเล่ครับเศษไปครับ หุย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  เศษดีเศษดียานแม่ลงไปก่อนเลยเพิ่ม speed ให้เรา เป็นหมึกซิ่ง เฮ้ยเฮ้ยหลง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 เฮ้ย ปืนแดงอ่ะปืนแดงอ่ะ จัดไปครับอุ้ยเขาบินแล้วอ่ะว้าวแอบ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  อุ้ยซะหน่อยกันโอ้โหนี่แค่เฉียวๆนะ ไฟแลบๆว่ะอุ้ยแพ้ครับ เราหมุนหมุนหมุนก่อนหมุนก่อน โอ้โห เฮ้ยหลายตัวมากครับ มาลองดูดิเปลี่ยนเป้าทำไม เศษไปหนึ่งครับ มันอันไหนกะเกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้วเพื่อนเกลี้ยงแล้วเพื่อนใจเย็นๆ เฮ้ยลูชดอครับอันนี้ เราเอาไครซิสก่อนแล้วกันเพราะว่ามันปวดเพื่อนเรา โอเค อืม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  อยู่กันตั้งเยอะไม่ยิงนะ ยิงเรานะ โอ้โห โอ้โอ้หลบก่อน ไอ้นี่นี่ครับนี่ครับ อย่าแหลกพออย่าแหลกพอ นี่แน่ เราแอบแล้วก็เอามายิงต่อเพราะเขาไม่สนใจเราดูดิเฮ้ยเข้าดีนะมากอ่ะ เฮ้ยไปเกิดนี่เลยเหรอเราซ่าเกินไปอีกแล้วเนี่ย ไม่เหมาะไม่เหมาะ กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันแรงเกินไป ซึ่งเราเป็นคนยิงเองยังรู้สึกว่ามันแรงเกินไปจริงๆคือลำโพงอ่ะเออมันก็ฮิวเลือดไม่ได้ใช่ไหมแล้วเป็นระยะห้าร้อยเมตรด้วยโอ้โห แต่ยังดีที่มันแบบ reload หนึ่งจุดสอง วินาทีต่อชุดอะครับผม และที่สำคัญคือตอนแรกอะผมทำไว้แล้วแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีโมดูลนะและพอมีโมดูลระบบใหม่กลับมาเฮ้ยเลยต้องทำใหม่ไอ้โถเออ <laughs> แต่ที่ตัวแสบว่าผมก็คืออันนี้แหละถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นสายเนี่ย Damage Dealer เพื่อนๆเลือก Nuclear Amplify นะมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยยิงแรงขึ้นความเสียหายทุกๆ สองหมื่นห้าพัน จะยิงแรงขึ้น ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซ้อนกันสูงสุด เก้าสิบห้า ชั้นอ่ะเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยยิงแรงขึ้นระดับนั้นแต่และถ้าเกิดโมดูลเต็มครับผมก็จะซ่อมแซมเลือดได้ หนึ่งแสน และลดระดับการป้องกันพิเศษเจาะความต้านทานได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยโอ้โหเจ็บปวดครับผม นะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับผมตอนนี้ใช้เดกอนอยู่หรือเปล่าและใช้กับอาวุธอะไรก็สามารถมาคุยกันได้นะแต่ว่าลำโพงเนี่ย มันแรงจริงๆ <laughs> แต่ดีที่มันแบบเฮ้ย reload ชุดนึงอ่ะ หนึ่งจุดสอง วินาทีครับผม แต่ว่าบางครั้งเพื่อนๆ บางจังหวะเว้ย คือผมอ่ะโหยหา kill โหยหา damage มากเกินไป ซึ่งมันไม่ควรเอาตามนะ เราควรจะเฮ้ยรอ reload ก่อนอะไรก่อนบางทีมันจังหวะมันพาไป <laughs> นะนะรู้จังหวะให้ดีอย่าบุกบู๊มาก เฮ้ยเพราะว่าเดกอนเงี้ยเจอเจ้า raptor เจออะไรที่มันเจาะโล่ได้อย่างงี้เดกอนก็ไม่ไหวครับผมนะแม้ว่าจะมีลำโพงหกก็เถอะ reload หนึ่งจุดสอง วินาทีต่อชุดนะ อย่าลืมนะสำหรับวันนี้ผมและเดกอนขอตัวก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย บอลเลย